รถคันนี้นะครับมาจากผอมาจากไหนนะครับ
บุรีรัมย์ครับ
บุรีรัมย์ผอมาจากอำเภอไหนครับ
อำเภอเฉลิมพระเกียรติ
เฉลิมพระเกียรติครับนี่ครับ <laughs> มามาซื้อรถนะครับ เอาแบบ <laughs> ระดับแบบ วี ไอ พี มาเลยนะครับ <laughs> เนี่ยก็ใส่แหลกหลังคาบนนะครับ ตัวนี้นะครับ อันนี้มัดแหลกหลังคาบนรับน้ำหนักได้ครับ ลูกค้าก็จะมาซื้อก็ถ้ามีรถเนี่ยก็มีแหลกก็มาได้
รถท่องเที่ยว
รถท่องเที่ยว ต่อไปก็จะเป็นรถเกษตร นะครับ <laughs> นี่ครับคุมให้เรียบร้อยนะครับ นี่ชุดโครงนะครับ พอท่านเอาชุดโครงไปท่านมีเครื่องยนต์อยู่แล้วใช่ไหมครับมีมีเครื่องยนต์อยู่แล้วเนาะ
มีเครื่องยนต์
อันนี้คิดว่าวางวางยากไหมวางเครื่องเนี่ยเกินเกินกำลังไหม
ไม่น่ายากครับ
ไม่น่ายากใส่น็อตสี่ตัว <laughs> ไม่ได้ ง่ายนิดเดียวครับวางเครื่องครับพอเขาดูแล้วเมื่อกี้นะครับ
นุ่ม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 ดึงให้ตึงให้มันเข้ามาอยู่ตรงนี้อย่าให้ออกอยู่ข้างล่าง
นี่ครับ เอาดึงให้มันตึงๆให้มันเข้าข้างหน้าเอองั้นแหละ นั่นแหละเยี่ยมเลยครับอันนี้ป้องกัน นี่ครับ
ดึงใส่นี่เลยหนุ่มใส่ข้างเลย ดึงดูใส่ข้างเลยมีสองอะไร
ใส่เหล็กหลังคาไปเลยสบายสบาย
อันไหน
ทำนะฮะ